เมื่อวานที่ผมดูแล้วโอ้โหไปไหนไม่ได้เลยอยู่แต่ในบ้าน
ครับผม
แล้วต้องบอกว่าถนนโล่งมากนะครับเมื่อวานในช่วงบ่ายๆนะฮะ
ครับ
นี่เลยฮะพี่น้องชาวไทยครับทั้งเดินหน้าออกหมัดสาดแข้ง
ฮะ
เนี่ยแถมโชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทยได้อย่างเหนือชั้นกว่านะครับ
ครับบอส
ก่อนที่ยก 3 ก็สอกใส่นักชกอิตาลีลงไปนั่งแล้วก็ขอยอมแพ้ในที่สุด
เกดได้มีโอกาสดูวู้ดดี้เกิดมาคุยด้วยค่ะในเทปของพี่บัวขาว
ครับ อ๋อดูแมตช์นั้นด้วย
ดูเหมือนกันค่ะใช่ก็ดีค่ะหุ่นดีก็ถือว่าเกสว่าบางทีอย่างนักมวยอย่างบางคนเนี่ยอาจจะไม่ต้องตัวใหญ่แบบมากไม่ต้องตัวสูงมากแต่คือด้วยความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ด้วยความเป็นนักมวยเกสว่าต้องฟิตตรงนั้นแต่เกสเชื่อว่าสาวๆหลายคนกรี๊ดนะคะ
อ๋อ
แล้วคุณบิวอะกรี๊ดไหม
จริงๆชอบผู้ชายบางๆมากกว่า
คุณบิว
อ่ะก็ต้องแจ็คเลยอ่ะ
คุณบิวที่บ้านเลี้ยงหมาเยอะแล้วเกงขาดยับเลย
เออ
ผมก็ตกใจ
คุณบิวชอบผู้ชายบางๆคุณก็
อ๋อผู้ชายบาง
ใช่
คงไม่ได้คบกับคุณบิวแน่นอน
โอ้
ไม่เพราะว่าเราเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วไงคะเออ
จบแล้วผมจบแล้ว เออ
อันนี้ดูดิแปลกมากเลย ตอนที่เธอคลอดลูกใหม่ๆนะเธอเห็นน้องหมาชอบเลียนน้ำนมที่เธอบีบใส่ขวดมาให้ลูกใช่ไหมครับเมื่อ2
อืม
ปีแล้วก็เลยแบ่งให้มันกินมาตลอด
ครับผม
เธอคิดว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยก็ช่วยเติมเต็มอะไรความรู้สึกของการเป็นแม่ให้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะครับเนี่ย
ฮะ
นี่ถ้าสมมติเป็นคุณผมถามจริงนะคุณจะกล้าให้สัตว์เลี้ยงกินนมของตัวเองไหม
ผมไม่มีนมครับแต่เป็น <laughs> เออมีเต้า
คุณมีเต้าไง แต่ไม่มี
<laughs> ก็อาจจะยอมนะครับเพราะว่าเราเป็นคนรักหมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ แต่
ทำบิวคุณว่ามันแปลกไหม
ก็แปลกค่ะแต่ว่าถ้าสามารถกินข้าวจานเดียวกันได้นอนด้วยกันเนี่ย ก็แค่นมก็น่าจะกินได้นะ
แต่ผมเคยให้นมหมานะครับ
เออ
ครับ
เดี๋ยว
ผมเคยให้นมหมา
ให้
นมพี่กุ้ง
ยังไงฮะ
ยังไงฮะ
เนี่ยนะ
ยังไงครับ
ให้ยังไงฮะ
<laughs> ยังไงครับ
คือแม่หมามันแม่หมาเสียครับ
ครับ
ก็เลยต้องชงนมเองแล้วก็ป้อนอะไรอย่างนี้ให้นมหมา
อ๋อ
แต่ไม่ได้ให้มันมาดูดนมเหมือนถูกปะล่ะ
ไง ไม่ใช่อะ
นอกจากความหล่อความสดใสนะฮะน่ารักเนี่ยเขาเนี่ยยังโดนใจสาวๆอีกหนึ่งเรื่องครับบอส
ครับ
คือเขาเนี่ยครับกตัญญูกับบุปการีเป็นอย่างมากนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยคุณแม่ของเขาเนี่ยนะครับป่วยอยู่นะครับรักษาตัวนะฮะซึ่งเขาเนี่ยก็ไปดูแลคุณแม่ด้วยนะครับที่พูดถึงเรื่องคุณแม่เขาเนี่ยเขาเนี่ยเป็นเสาหลักในครอบครัวนะบอสครับ
ปัจจุบัน
และเขาเนี่ยต้องดูแลคุณแม่เขาอยู่ซึ่งป่วยเป็นโรควัณโรคนะครับวัณโรคกระดูกครับผมโรคนี้
วัณโรคกระดูกมันคือยังไงฮะมันคือยังไง
ใช่
คืออันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะหมอยังหาเชื้อไม่ได้
ฮะ
แล้วเจอคุณพ่อบ้างไหมครับ
นะฮะ
ไม่เคยเจอเลยครับ
ไม่เคยเจอเลย
ใช่ครับตั้งแต่5ขวบครับ จนทุกวันนี้ครับ
แล้วไม่เคยคุยกันเลยหรือว่าโทรหา
ไม่ครับไม่เคยคุยไม่เคยคุยไม่เคยอะไรเลยครับ
ก็เข้าใจว่าพ่อแม่ก็คือแยกทางกัน
แยกทางกันครับ
แล้วก็ไม่ได้ถามคุณแม่นะตอนเด็กๆโทษทีว่าอยากเจอพ่อหรือว่า อยากคุยกับพ่อ
ไม่ครับคือแม่เขาก็เป็นทั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกันเหมือนกันครับ
คิดว่าตัวเองเป็นเด็กมีปัญหาป่ะครับ
นะ
ไม่ครับ
ลูกเราทำชื่อเสียงให้เราทำอะไรมีแต่รางวัลมาให้เราดูอะไรต่ออะไรแต่เรามาท้อตัวเองถึงเรื่องเราทำไมไม่เดินเราทำไมเดินช้าเราไม่เจ็บหัวเข่าอะไรเงี้ย
แล้วก็โทษตัวเอง
โทษตัวเอง
แล้วคุณแม่ทำได้อยู่แล้วครับ
ได้สัญญาครับว่าแม่ต้องทำได้
ได้คุณแม่ทำได้อยู่แล้ว
แม่ไม่คิดว่า รู้ว่า เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็คุยกับพี่วู้ดดี้แล้วก็ ตอนนี้เขาก็ช่วยแล้วสู้สู้ แล้วก็เดี๋ยวมันก็ ผ่านไปด้วยดีแม่เรื่องน้ำหนักหนูก็ต้องลดเหมือนกันเรามาลดพร้อมกันแล้วก็ ต้องให้กำลังใจแม่นะทุกคนแล้วเพราะว่าแบบ ถ้าแม่ ไม่สู้ไงแม่ก็จะ ร่างกายก็จะไม่แข็งแรงแต่เชื่อได้เลยว่าแม่เนี่ยเป็นคนสู้ชีวิตอยู่แล้ว ไม่ว่าจะหลายๆเรื่องอะไรเงี้ย
คุณก้องกรุณได้ข่าวว่าสวีทกันมาก
ครับบอส
ผมเดี๋ยวดูภาพนี้จากอินหรือเปล่าอิน
อิน magazine
นี่ดูสิผมว่าแต่งกันเลยดีกว่า
ผมเชียร์เลยคู่นี้ผมเชียร์เลย
มีลูกกันเลยดีกว่า
ครับ
น่ารักขนาดนี้แล้วเนี่ย
ไปปิ๊งกันตอนไหนฮะแล้วเจอกันได้ไงพี่เกศ
คือน้อยครั้งที่น้องเกรซจะคุยเรื่องนี้เพราะว่าพูดตรงๆคือมันยังไม่พัฒนาไปถึงไหนกันช่วงที่ผ่านมาแต่ตอนนี้น่าจะคุยได้แล้วบ้างนิดนึงคุณถามว่าอะไรนะ
สถานะตอนนี้เรียกว่าแฟนยัง
ยัง แจ็คต้องรีบมากนะเนี่ยอยากจบรายการหรืออะไร
ใช่ คือผมมีความสุขผมเชียร์พี่อ่ะคือผมแบบ
จริงเหรอ
จริงพี่
ขนาดนั้นคือเราก็เริ่มสนิทกันในระดับหนึ่งอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อ๋อคือยังไม่เรียกว่าแฟนนะฮะ
ยังค่ะก็คือสนิทกัน
แต่วันนี้ก็แปลกใจว่ากล้องเนี่ยเขาจะพูดตลอดว่าเวลาเขาคบกับใครเนี่ยเขาจะไม่เคยปิดบังแต่ทำไมกับเกรซเนี่ยถึงยังปากแข็งอยู่
เกรซด้วยความที่ว่าเกรซ ยังไม่ เอาตัวเกรซนะคะ
ครับ
ตัวเกรซรู้สึกว่ายังไม่มีอะไรแน่นอนแล้วเราก็สนิทกันในระดับนี้ก็สบายใจดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนดีชอบแก้ไข คนหลายใจชอบแก้ตัว หัวใจของเธอไม่ชัวร์ยอมทอนตัวจากคนหลายใจ มีฉันคนเดียวไม่พอยังอ้อรอมีใครต่อใคร มันเกินที่จะแก้ไข คงเป็นนิสัย ถาวร
คุณดิวกัลยาณีนะพร้อมมากๆเลยนะ